ย่างเข้ากันไปเลยฮะ
ทุกคน แบบรู้สึกว่าเขาเหลียวเข้าไปเขาย่างเข้าไปคล้ายๆแบบทะลุมิติเลยแบบปึ๊บ
อืม
กลับไปสู่แบบย้อนยุค
เออเนาะ
อยู่ในป่า
อยู่ในป่า
เออ
ทุกอย่างแบบดั้งเดิมเก่าๆคิดฮอดสมัยแบบสมัยยังยังยังเป็นสาวประมาณสองร้อยปีก่อนนะ
คิดคิดว่าคิดฮอตสมัยเออคิดฮอตซาร์ดก่อน
สั้นก่อนสมัยเป็นสาวสองร้อยปีก่อนนี่
นี่ อืม
แมวป่า
เฮ้ย
แมวป่า
อืม
สบายดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel และมื้อนี้เนาะน้องจะพาทุกคนนั้นมากินข้าวเที่ยงอยู่ห้าน Bio Bamboo ซึ่งห้านนี้น้องเพิ่นจะแบบเฮ็ดด้วยไม้ไผ่ทุกอย่างเนาะหลังคาเนาะก็ยังเฮ็ดด้วยไม้ไผ่อะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาให้ทุกคนเบิ่งดีกว่า กรุณาปลดเกิบนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะเขาต้องปลดเกิบก่อนไปว้าวแบบนี้นี่เองเฮือนไม้ไผ่งามลำขนาดนี่ทุกคนเนาะนี่มีบอนอิ่วน้ำทุกคนอันนี้อิ่วฝ้ายอิ่วอย่างเนาะเพิ่นก็จะใส่เป็นเป็นไม้ไผ่เนาะตัวนี้แล้วก็มีอีหยังอีกบ่บ่ฮู้นะเบิ่งบ่เป็นอันนี้ก็จะเป็นโซนเฮือนครัวทุกคนเห็นบ่บอนดังไฟสมัยตะกี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเอ้ยเนาะอุ๊ยก็อันนั้นเขาจะเอิ้นหยังว่าตุกน้ำเลยว่าเก็บความอุ่นได้ดีแล้วก็หนาโคตรๆเลยก่อนก่อนอื่นต้องแบบโปรโมทพ่อตู้ก่อนตะกี้พ่อตู้น้องเป็นอ่าท่านหมอของค่ายทหารเห็นแล้วก็คิดฮอดสมัยตะกี้เนาะลงนี่กันเดี๋ยวสั้นลุมก็มีทุกคนเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งสั้นลุมน้ำกันปะอ่ะทุกคนตอนนี้เขาก็ลงมาสั้นล่างแล้วเนาะนี่มักอันนี้ทุกคนบอลต่ำเข้านี่นี่นะทุกคนบอลต่ำเข้าบอลต่ำเข้าเดี๋ยวเขาจะมาลองต่ำเบิงนะแบบนี้แบบนี้ก็จะมีบอลจับนำอันนี้กับน้ำเต้าทุกคนอ่ะอันนี้ก็พาเบิ่งคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเขาสิกลับเข้าไปในข้างในกันเลยดีกว่าสบายดีอันนี้เป็นโฮงครัวบอ
แม่นล่ะ
เนาะ
วันที่ว่าเราเผาออลามแล้วก็ต้มถ้วยต้มบวงกระทะเอาต้มอยู่นี่หมด
อ๋อ
ใส่ทุกครั้งต้มทุกครั้ง
อ่ารักษาความสะอาดได้ดีเนาะ
ต้มตลอดเลยแม่นล่ะเพราะว่าคันว่าบ่ต้มมันสามารถออกอันน่ะเสื้อลายออกมกได้นี่
อืม อืม
ถ้วยบวงมันเป็นไม้
ขอถ่ายรูป
โดยได้ได้ได้
สวยบ่
ทุกอย่างก็จะเป็นไม้หมดเลยทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นริมโขง อันนี้เป็นน้ำอย่างนะผู้สาว เส้นนี้
น้ำคาน
อ๋อ น้ำคาน น้ำบยางเนาะ น้ำคาน อ่ะทุกคนตอนนี้อาหารก็เริ่มมาทยอยมาแล้วนี่
อันอันอันเอาไว้ขึ้นให้นั้นน้อยว่าเพราะแสงมันมือ
เห็นบ่ทุกคน อันไส้ของเพิ่นก็เป็นไม้ไผ่เนาะ ส่วนถ้วยบวงของแกงจอกน้ำนี่ก็เป็นไม้ไผ่เดี๋ยวสิให้ให้เบิ่งทุกคน
อันนี้ทางทางนี้เอาเอาเอาขึ้นก็ได้โกสามมันหนักการทางอัน
อันนี้คือจอกน้ำ
อ่ามันจำมันจำ
เท่ามี กันแล้ววะ เออ
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
เออ
อันนี้ไม่หยัง
มีแต่ว่าเอาอันนี้ไปข้างหน้าอีก
ได้แล้วว่าเป็นหยัง
ถ้วย
คอมคอม เงียงเงียงต้องต้องให้มันเที่ยงเออ
มึงต้องตูดเป็นเซต
เขาหลักเมื่อบ่นี่ อยู่บ้านเขาบ่มี
เนี่ยเป็นเนาะ อ่ะ ว้าว น่าจะทอดนะชุด นี่
แม่เนาะ อันนี้เอาหลามเพิ่นอกมกมกใส่ไม้ไผ่เนาะ ก็คือเราไปถ่ายเมื่อกี้เห็นบ่เขาเจ้าสิเป็นบั้งแล้วก็อัดฝาแล้วก็ไปจี
แกงหน่อไม้นะ
เอิ้นจีบ่ <laughs> เนาะ อันนี้ก็คืออาหารที่เราสั่งมาเนาะ
ครบแล้ว
นี่เกือบครบแล้วเนาะ
ไอ้นั่น
เหลืออีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเด้อ
เรา
อืม
เอาเอาจุ่มจุ่มจุ่ม มาทุกคนตอนนี้ครับจะพร้อมกินกันแล้วมาเลยเอาอันนั้นก่อนวะ
เอาข้าวเหนียวก่อน
เออ นี่ ทุกอย่างเป็นไม้ไผ่ทั้งนั้น
บัว
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวแล้ว
อุ้ยอันตัก
เออตักอันออหลาม
เอามาสิลองตักก่อนนี่นี่นี่ อุ้ย อุ้ย
โอ้เป็นตาแซบเนาะ กำลังฮ้อน
อืม เอาน้ำนี่ เออ
เดี๋ยวไป
นี่
ชอบ
เอาเนาะ
เฮ้ย
เหรอ
จังได
ปื้ม บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิตักให้กิน
มันให้ถือไว้เออ
อ้าว
ถือไว้
ของมัน
เออ
<laughs>
มาถึง
เดี๋ยวขอตักเพิ่มเด้อเพราะว่าเมื่อกี้นี่มันบ่ได้ตักตอนให้
อืมรสชาติ ครับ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 
เอาดูมาแห้นเนาะทุกคนเนาะ
ครับเด้อครับเด้อมันจะมี หนังหนังหนังอะไร
หอมเนาะ
อ๋อ
ทุกคนสังเกตบ่ว่ามื้อนี้พวกเราจะพากันลนๆหน่อยหนึ่งว่าไวๆรัวๆญาติตกยนต์ทุกคน
อืม
อีมาแล้ว
มามา โอเค
สั่งไส้อั่วมาเพิ่มเนาะ
โอเคอ่ะ
บัดปะ
อยากเป็นลูกลี้ลุกลนนะสุ อืม
หอม
เสียงหอมนี่ต้องให้แม็กกี้เว้าเอาดมเบิ้งแล้วเว้า
หอมเอาเต็มปาก
น่า
มาทุกคนเขาจะกินสาลาย สาลายลาวนะทุกคนเนาะ พันเข้า กินแบบนี้ได้บอกก็ได้นะเนาะกินแบบสไตล์อาหารญี่ปุ่น
ได้
อืม อร่อย
อันนี้มันมันมัน มันจะไม่อย่าง
มัน
กินแบบซูชิ จะเข้าใส่อัว
ได้ได้ได้
เอามาหุ้งพร้อม
อ่ะทุกคน ตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนเด้อใครที่มามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้องเด้อ ตอนนี้ขอตัวบ๊ายบายใครใครที่มาร่วมของปังอย่าลืมมาอุดหนุนท่านนี้ได้เด้อบรรยากาศดี อาหารแซ่บอย่าลืมติดตามช่องมูน้องเด้อ อันนี้ให้โซปุ้ยทุกคน บาย บาย บาย
ทุกครั้งที่ใช้แล้วค่อยกลับคืนไปล้างสไลด์ตามปกติ ขั้นตอนที่สองต้มน้ำฟดๆแล้วก็ไปลวกซะอีกจักห้านาทีสิบนาที ทุกครั้งทุกชิ้นทุกส่วนต้องทำความสะอาดโดยวิธีนั้นเนาะ ขอบอกขอบใจที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการลดผ่อนการใช้พลาสติกทั้งมาเป็นกำลังใจทั้งมาอุดหนุนเนาะ จังก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ